สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวชนิกานต์ ทวีลาภ วันนี้จะมาอธิบายสื่อประกอบการเรียนรู้อินโฟกราฟิกเรื่องคุรุนานักค่ะ คุรุนานักนะคะ เป็นพระศาสดาองค์แรกในศาสนาซิกนะคะ ก็คือว่าศาสนาซิกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มีตอนนี้มีประมาณ สิบ องค์นะคะ แต่ว่าคุรุนานักนะคะ เป็นศาสดาองค์แรกเป็นผู้กำเนิดศาสนาซิกนะคะ เกิดใน เมืองทันวันดีห่างจากเมืองลอฮอร์เขตปากีสถานไป สามสิบ ไมล์นะคะ มีชีวิตระหว่างพุทธศักราช สองพันสิบสอง ถึง สองพันแปดสิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความเป็นมาของคุรุนานัก คุรุนานักนี่นะคะ เกิดในตระกูลฮินดู วรรณพราหมณ์ เมื่อเข้าเรียนก็แสดงความรอบรู้ในคัมภีร์พระเวทต่อครูและเพื่อนๆนะคะ เมื่ออายุ เก้า ปีก็ศึกษาภาษาเปอร์เซียน เพื่อเรียนรู้ลัทธิโซโรอัสเตอร์ ทำให้สามารถมีการโต้เถียงกับครูได้นะคะ ก็นะคะด้วยความที่เขาศึกษาเปอร์เซียนเพื่อเรียนรู้ลัทธิของโซโรอัสเตอร์นั้น ทำให้ มหาคัมภีร์ศรีคุรุครันซาฮิบนะคะ ที่เป็นหลักคำสอนของศาสนาซิก มีเรื่องราวแล้วก็เป็นหลักคำสอนที่เชื่อมโยงกับลัทธิโซโรอัสเตอร์เหมือนกันนะคะ ค่ะ นิสัยของคุรุนานักนะคะ คุรุนานักเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบ ชอบมุ่งแก้ไขคำสอนให้สมสมัยนะคะ ไม่มุ่งการกีฬาเพื่อรบ แต่มุ่งหน้าหาความรู้ทางศาสนาเพื่อแก้ไขชุมชนให้ดีกว่าเดิมค่ะ เป็นคนที่รักสงบไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นซิกศาสดาที่ไม่เชื่อในระบบชนชั้นและวรรณะ แต่เชื่อในความเท่าเทียมค่ะ ปรากฏการณ์ครั้งแรกของคุรุนานัก เมื่อคุรุนานักมีอายุสมควรแล้ว ก็ได้แต่งงานกับ ผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง แต่ก็ต้องแยกตัวจากครอบครัวไปหาความสงบในป่า เนื่องจากคุรุนานักเป็นคนรักความสงบ เป็นคนเงียบๆ แต่ภรรยาและลูกๆของเขากลับเป็นคนร่าเริงและชอบเสียงดัง การที่ไปหาความสงบในป่าเมื่ออายุ สามสิบหก ปีนั้น ขณะทำความสงบได้ดื่มน้ำอมฤตจากผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้นั้นแจ้งว่าเจ้าจงออกจากที่นี่ต่อไปจงเป็นครูของคนทั้งหลาย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ค้นพบหลักธรรม แล้วก็ได้เริ่มออกแสดงธรรมขึ้นมา ศาสนาซิกกับคุรุนานัก ศาสนาซิกเกิดในช่วงที่ ศาสนิกของพราหมณ์ฮินดูกับศาสนิกของอิสลามได้มีปัญหากันถึงขั้นประหารกัน คุรุนานักจึงหาทางค้นหาคืนความสงบสุขกลับมา ศาสนาซิกจึงเกิดเป็นศาสนาที่คอยประนีประนอมศาสนาต่างๆ โดยเฉพาะศาสนาอิสลามกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ความบีบคั้นของคนศาสนาอื่นจึงมองว่าศาสนานี้เป็นผู้เสียสละ และพลเมืองพราหมณ์ฮินดูและมุสลิมต่างๆก็ต่างเคารพ เพราะฉะนั้นคุรุนานักจึงปฏิบัติตนเป็นทั้งมุสลิมและฮินดู คุรุนานักจะสวมเสื้อสีหมากสุกและแขวนลูกประคาที่ทาด้วยกระดูกไว้ที่คอตามแบบชาวฮินดู และในขณะเดียวกันก็จะสวมหมวกแบบชาวมุสลิมด้วย ค่ะ ขอจบการอธิบายประกอบอินโฟกราฟิกไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ